สวัสดีครับทุกคนพบกับผมในเต้าฮัสกี้ วี สอง นะครับ ตอนนี้เราอยู่ผมในเกม Minecraft นะครับผมซึ่งเป็นแมพ Sky block นะครับ น่าจะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับผมนะเป็นสิ่งที่ผมไปเห็นมา โอเค เดี๋ยวผมไปดูตัวอย่างมาแล้ว เขาบอกว่าอันนี้คือ spawn นะครับ อันนี้คือสร้างเกาะไว้อ่ะ สร้างเกาะปุ๊บ
What? What the fuck?
เนี่ย ทำไมผมเกิดมาแล้วผมตายวะ เนี่ย พอเกิดมาใช่ไหมทีเนี้ยพอตายปุ๊บเราจะไม่เห็นเกาะอีกแบบนี้เว้ย เฮ้ย แต่มันเป็นแค่ผมคนเดียวปะวะ ซึ่งกูจะขุดดินขึ้นไป ซึ่งถึงแน่นอน อืม โอเค กูจะเอาชีวิตรอดอย่างนี้แหละทุกคน ไม่ต้องอะไรมาก อ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาแล้วก็เอามา ปั๊บ เป้งแล้วก็วางลาวา ได้ปะเออได้ โอ้ my god รู้สึกฉลาดขึ้นทันทีเลยโอเค เดี๋ยวเราก็จะแบบอ่า อ่าขุดต้นไม้ ขุดต้นไม้ <laughs> เหมือนเออแดกอะ <gasps> โอเค เดี๋ยวเราขุดต้นไม้ก่อนละกัน จึ๊บ อ่า โอเค เสียงอะไรวะ เดี๋ยวตบเลย โอเค จึ๊บ ปึ๊บ โอเค กูจะทำอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เสียงอะไร วะนั่นน่ะ เฮียไม่ได้แล้วแบบพี่สิงห์อะไรเลยเฮียกูกูไม่ได้เลยเฮียพอพอปิดคลิปปิดคลิปสวัสดีครับบ๊ายบาย